คนขึ้นเยอะนะครับวันนี้หนึ่งศูนย์เก้า ถึงรถจะล่าช้ามา ไม่เคยเบื่อเลยเพราะทุกขบวนเจอหมดนะครับความล่าช้าเนี่ย รถเจอหมดทุกขบวนทุกสายแหละครับ แต่ผมก็ยังชอบรถรถไฟเหมือนเดิม
กุญแจรถอยู่อะค่ะ
เอาซอม ซี หนึ่งสามหกอีกแล้ว ตามขบวนมาอีกแล้วนะฮะเอาซอม ซี หนึ่งสามหก
ส่วนการวิ่งสถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสง โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
ไว้ดูผู้คนนะฮะ ที่เดินทางกลับส่วนหนึ่ง
ทางรถเที่ยวในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวครึ่งที่หนึ่งศูนย์เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่ มีบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่แหละครับคนก็ขึ้นเยอะพอสมควร
ออกจากสถานีชุมแสงนี้แล้วจะส่งผู้โดยสาร สถานีปากน้ำสะพานหินพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ในชานชาลาที่สองเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวรอบที่ สี่ศูนย์แปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปสถานีนครสวรรค์
รางสองเป็นรถท้องที่สี่ศูนย์แปดนะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสาร
เชียงใหม่นครสวรรค์ หนึ่งเดียวในสายเหนือนะครับ
สถานีหนองปรากฏสามสิบบึงบอระเพ็ด
ที่วิ่งจากเชียงใหม่ไปนครสวรรค์และกลับเชียงใหม่นะครับ
ปากน้ำโพไปสถานีนครสวรรค์ครับ
รถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่ รอผู้โดยสารอีกหนึ่งถึงสองคนนะครับ เขาเพิ่งมานะฮะ เร็วพี่รถเสียเวลามาเยอะ <laughs> ออกได้ มีโอกาสเดินทางแน่นอนครับขบวนนี้ แต่อาจรอนานหน่อยนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะ ผมจะขึ้นขบวนนี้ให้ได้เลย จะนั่งรถนอนไปด้วย นั่งจากชุมแสงไปเชียงใหม่นะ นั่งแน่คันนี้บอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย ชั้นสองปรับเบาะใหม่สีแดงนะครับ รถนั่งพัดลมนะฮะชั้นสอง ปรับเบาะสีแดง ไปแล้ว มีโอกาสผมจะนั่งขบวนนี้แน่นอน สวัสดีครับ